สวัสดีค่ะ พวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยค่ะ วันนี้นะคะเรามีงานวิจัยทบทวนที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Enhancing Health and Therapeutic Potential: Innovations in the Medicinal and Pharmaceutical Properties of Soy Bioactive Compounds หรือถ้าแปลง่ายๆ ก็คือการดูเรื่องนวัตกรรมคุณสมบัติทางยาของสารออกฤทธิ์ในถั่วเหลืองนั่นเองค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ตีพิมพ์ในวารสาร Frontiers in Pharmacology นะคะ เมื่อวันที่ 3 ตุลาคมปี 2024 ทีมวิจัยนำโดยอุบัยดุราห์มานและคณะค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดู เป้าหมายหลักๆ เลยก็คือทำความเข้าใจเรื่องกลไกค่ะ ว่าสารสำคัญในถั่วเหลืองเนี่ยมันทำงานกับร่างกายเรายังไงบ้าง ตามที่งานวิจัยนี้เขารวบรวมข้อมูลมานะคะ ปกติเวลาพูดถึงถั่วเหลืองเราก็จะนึกถึงพวกโปรตีนไอโซฟลาโวนอะไรแบบนี้เนาะ แต่ในงานวิจัยนี้เขาพูดถึงสารกลุ่มไหนเป็นพิเศษบ้างคะ ดูเหมือนจะเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ คืองานวิจัยเนี้ยเขารวบรวมข้อมูลสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพไว้ค่อนข้างเยอะเลยครับ ตั้งแต่ตัวที่คุ้นเคยกันดีอย่างไอโซฟลาโวนไปจนถึงกรดฟีนอลิก กรดไฟติก ที่บางทีคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันเป็นสารต้านโภชนาการหรือเปล่า และก็ยังมีสารยับยั้งโปรตีเอส ลิกแนน ซาโปนินส์ครับพวกใยอาหาร โอลิโกแซคคาไรด์โปรตีนเพปไทด์สายสั้นๆ เลซิติน CLA แล้วก็พินิทอลที่เกี่ยวกับน้ำตาลในเลือดด้วยครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญที่เขาเน้นในงานวิจัยนี้ก็คือเรื่องกลไกการทำงานในระดับเซลล์ของสารพวกนี้นะครับ
โห รายการยาวเหยียดเลยนะคะเนี่ย งั้นถ้าให้เลือกเฉพาะตัวที่งานวิจัยนี้ให้ข้อมูลกลไกที่แบบโดดเด่นจริง ๆ มีตัวไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับถ้าดูจากที่เขาสรุปมานะครับไอโซฟลาเวอร์โดยเฉพาะตัวเจนิสทีนเนี่ย
อืม
มีกลไกที่น่าสนใจมาก ๆ หลายอย่างเลยครับ
น่าสนใจยังไงคะ ปกติเราจะได้ยินบ่อยๆว่ามันคล้ายๆเอสโตรเจน
ใช่ครับครับ มันเป็นไฟโตเอสโตรเจน หรือสารพฤกษเคมีที่มีฤทธิ์คล้ายเอสโตรเจน แต่กลไกที่งานวิจัยนี้ชี้ให้เห็น คือมันซับซ้อนกว่านั้นครับ ในบางสภาวะเนี่ยมันกลับทำหน้าที่ต้านเอสโตรเจนได้ด้วย เออ อันนี้น่าสนใจ
อ้าวเหรอคะ ต้านได้ด้วย
ครับ ซึ่งอาจจะเป็นคำอธิบายหนึ่งที่เขาเชื่อมโยงกับการลดความเสี่ยงมะเร็งที่ตอบสนองต่อฮอร์โมน อย่างเช่นมะเร็งเต้านมหรือต่อมลูกหมาก ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันยังไปยับยั้งเอนไซม์ตัวสำคัญตัวหนึ่ง ชื่อไทโรซีนโปรตีนไคเนส
อ๋อค่ะ
ครับ ซึ่งเอนไซม์ตัวนี้มันเหมือนเป็นสวิตช์เปิดปิด ที่ไปเร่งการเติบโตที่ผิดปกติของเซลล์ที่อาจจะนำไปสู่มะเร็งได้ แล้วก็ยังมีอีกกลไกหนึ่งคือมันไปขัดขวางการสร้างเส้นเลือดใหม่ vasculogenesis ที่จะไปเลี้ยงเนื้องอก
อ๋อ เหมือนไปตัดท่อน้ำเลี้ยง
ใช่ครับ ใช่ครับ คล้ายๆ แบบนั้นเลยทำให้เนื้องอกมันขาดอาหารขาดออกซิเจนไป แล้วก็บวกกับฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระของมันเองด้วยครับ
โอ้โห ฟังดูทำงานหลายด้านมาก ๆ เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องฮอร์โมนอย่างเดียว ทีนี้ขอถามถึงตัวที่อาจจะฟังดูแปลก ๆ นิดนึง กรดไฟติกค่ะ ที่เรามักจะได้ยินว่าเป็นสารต้านโภชนาการ เพราะมันไปจับกับแร่ธาตุ งานวิจัยนี้เขามองเห็นกลไกเชิงบวกอะไรบ้างคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลยครับ เพราะว่างานวิจัยนี้ให้ภาพอีกมุมหนึ่งของกรดไฟติกเลย คือเรื่องจับแร่ธาตุเนี่ยมันก็มีส่วนจริงนะครับ แต่กลไกด้านสุขภาพที่น่าสนใจที่เขารวบรวมมาคือ 1. มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เก่งมาก โดยเฉพาะการไปจับกับธาตุเหล็กอิสระ Free Iron ไม่ให้ธาตุเหล็กเนี่ยไปเป็นตัวจุดชนวนสร้างอนุมูลอิสระตัวร้ายที่ชื่อ hydroxyl radical ครับ ซึ่งมันทำลายเซลล์เราได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ 2 คือกลไกต้านมะเร็งที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก คือมีข้อมูลชี้ว่ามันอาจจะไปกระตุ้นยีนที่คอยยับยั้งเนื้องอกอย่าง P33 ให้ทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็ยังอาจจะช่วยชะลอการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง พร้อมๆ กับส่งเสริมให้เซลล์ที่เริ่มจะผิดปกติเนี่ยมันพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น หรือที่เรียกว่า differentiation
เหมือนช่วยดัดนิสัยเซลล์เหรอคะ
คล้ายคล้ายอย่างนั้นเลยครับ เหมือนพยายามทำให้เซลล์กลับมาทำงานปกติมากขึ้น
โห จากที่เคยได้ยินว่าเป็นสารต้านโภชนาการ กลายเป็นว่ามีกลไกที่อาจจะช่วยเรื่องมะเร็งได้ด้วย อันนี้น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วอีกตัวที่น่าสนใจค่ะ พินิทอมที่เกี่ยวกับน้ำตาลในเลือด อันนี้กลไกเป็นยังไงคะ
ครับ pinitol นี่ร่างกายเราจะเปลี่ยนมันไปเป็นสารอีกตัวชื่อ D-chiro-inositol ซึ่งสารตัวหลังเนี่ยสำคัญมากกับการทำงานของอินซูลินครับ กลไกที่งานวิจัยนี้รวบรวมไว้คือ มันไปช่วยให้ระบบการส่งสัญญาณของอินซูลินทำงานได้ดีขึ้น
เหมือนช่วยเรื่องการสื่อสารภายในเซลล์
ใช่ครับ คล้ายๆ ปรับปรุงระบบสื่อสารให้เซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น แล้วก็มีข้อมูลชี้ว่ามันอาจจะช่วยเพิ่มการทำงานของโปรตีน GLUT4
GLUT4 นี่คือตัวขนส่งน้ำตาลเข้าเซลล์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เหมือนเป็นประตูพาน้ำตาลกลูโคสเข้าสู่เซลล์ โดยเฉพาะพวกเซลล์กล้ามเนื้อทำให้เซลล์ดึงน้ำตาลจากเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้น ซึ่งกลไกทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับเส้นทางการส่งสัญญาณที่เรียกว่า PI3K-AKT pathway ซึ่งเป็นระบบควบคุมหลักอันหนึงเลยของเรื่องเมตาบอลิซึมกลูโคสในร่างกายเราครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนช่วยให้ระบบจัดการน้ำตาลในร่างกายมันทำงานได้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ฟังดูแล้วสารต่างๆ ในถั่วเหลืองเนี่ยมีกลไกที่เป็นประโยชน์ซ่อนอยู่เยอะแยะเลย แต่ว่าแน่นอนว่า
ใช่ครับครับ ต้องย้ำกันตรงนี้เลยนะครับว่า ข้อมูลกลไกต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันมาจากการทบทวนงานวิจัยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นการศึกษาในห้องทดลอง หรือระดับเซลล์ มีเป้าหมายเพื่อทำความเข้าใจศักยภาพ เพื่อจะนำไปพัฒนาต่อยอดในอนาคตได้ ไม่ใช่คำแนะนำให้บริโภคถั่วเหลืองเพื่อรักษาโรคใด ๆ เลยนะครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ
ยังไม่สามารถใช้
ทดแทน การวินิจฉัย หรือการรักษาจากคุณหมอ จากแพทย์แผนปัจจุบันได้นะครับ การศึกษาในมนุษย์จริง ๆ เรื่องขนาดที่เหมาะสม ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ความปลอดภัยระยะยาว พวกนี้ยังจำเป็นต้องมีเพิ่มเติมอีกเยอะเลยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ ก็คือเป็นการศึกษาเพื่อเข้าใจพื้นฐาน แล้วก็มองหาศักยภาพในอนาคตเนาะวันนี้เราก็ได้เห็นกลไกที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ของสารในถั่วเหลือง ตั้งแต่ไอโซฟลาโวนยีซับซ้อนกว่าที่คิด มุมมองใหม่ๆ ของกรดไฟติก ไปจนถึงพินิทอลที่มาช่วยเรื่องระบบอินซูลินด้วยค่ะ ติดตามตอนต่อไปกับทุกเรื่องราวงานวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรและสารอาหารที่มีประโยชน์กับพวกเรานักเล่ากลไกสมุนไพรและอาหารผ่านงานวิจัยนะคะ หากมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับกลไกที่เราเล่าไปในวันนี้ หรืออยากให้เจาะลึกสารตัวไหนเป็นพิเศษจากงานวิจัยนี้ ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ